วันนี้ก็พบกับ นาตองรายการค่ะ
<laughs> เอาไหม
ค่ะวันนี้ก็พบกับ
รายการ
การ รายการนาตองรีวิว
โอเค อ้าว มันในหนึ่งกล่องมันให้อะไรมาบ้างครับพี่ตอง
เอ่อ ก็ส่วนแรกคือม้ายูนิคอร์นนะคะและแค่ชาร์จแบตนะคะ
โอ้แล้วเราต้องทำยังไงถึงจะเล่นได้คะลูก
แล้วก็ต้องชาร์จแบตก่อนค่ะ
โอ้
แล้วก็พอตอนเช้าเสร็จมันก็จะแบตเต็ม
โอ
พอพ้อชาร์จแบตเต็มแล้วก็บินได้ค่ะ
โอ้แล้วแล้วมันมีทำยังไงถึงจะบินได้ล่ะคะ
ตอน มีปุ่มสตาร์ทใต้ท้องค่ะ
ไม่ใช่หรอกปุ่มมันอยู่ด้านข้างหรือเปล่าเล็กๆเล็กๆนี่นี่ไม่ใช่นี่อยู่ฝั่งนี้น่ะฝั่งนั้นน่ะนั่นไงเล็กๆนึงนี้ไง
นี่นะคะทุกคน
โอ้เดี๋ยวต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้เนาะ
ใช่เดี๋ยวมันจะบินหายไปแล้ว
เอาไปตองลองยื่นมาให้เพื่อนๆดูซิว่ามันสวยขนาดไหนพ่อจะถ่ายให้ดูนี่ยื่นมาใกล้ๆเลยใกล้เกิน <laughs> ใกล้เกินถือไว้นั่งไว้เอาตรงนี้เอาตรงนี้ โอ้สีชมพูเลย
และตรงนี้นะคะมันก็จะมีรอยสักด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้นะคะรอยสัก
โอ้ อันนี้เป็นคลิปแรกของนาตองนะเราจะมารีวิวเนาะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันที่ไหน
ที่สนามกีฬาค่ะ
โอ้เราจะไปเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะสาธิตให้ว่าเวลามันติดแล้วมันเป็นยังไงเนาะดีนี่เราดูตรงนี้ดูตรงนี้ตรงนี้นะมันจะมีปุ่มนะคะเด็กๆมีปุ่มพี่ตองปล่อยเลยลูกเปิดสวิตช์ขึ้นมาจะมีไฟสีๆนะจ๊ะ แล้วมันก็จะบินแบบนี้ วิ่ง ถูกใจไหม
ทุกจ้า
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
ไม่กล้าจับเลยกลัวเลยพัด
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูที่สนามกันเราต้องยื่นมือมาปิดกล้องหน่อยว้าวยื่นมือมาปิดแบบนี้ เออเปิด เอาละค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันอย่าเพิ่งเปิด
อยู่ที่สนามเลยนะคะ
ที่สนามแล้ว เรามาทำอะไรกันที่สนามตอนนี้
กำลังจะมาเล่นอยู่ในห้องกันค่ะ
จะสาธิตว่าแล้วอ่ะต่อไปสาธิตนะคะวิธีการเปิดเราต้องเปิดยังไง
เปิดอย่างนี้นะคะ
เปิดแล้วก็จับยังไงคะ โอ้จับแล้วก็ทำยังไงต่อ
น่ากลัว
แล้วเราก็ปล่อยเลย นี่มันบินแล้วมันบินแล้วเห็นไหม อ่าเห็นไหม อ่า จับได้ไหมจับไว้อ่าเยี่ยมมากเอาปิดก่อน
เสียเวลาเจ็บปาก
<laughs> ระวังน้องๆต้องระวังด้วยนะเวลาเล่นเอาเปิดแล้วนะ โอ้ ไปแล้ววิ่งไปเลยตามไปเลย เอาจับยังไงล่ะจับจับยังไง จับเร็วค่ะ จับเลยจับที่หางมัน เร็วๆจับเร็วจับวิ่งไปจับเร็ว เร็วเร็วค่ะ อ้าวปิดก่อนเราไปบินใหม่อีกรอบนึง พอเปิดแล้วต้องจับที่หางมันแล้วเราก็เปิดนะ แล้วน้องตองต้องเปิดแล้วรอมันหมุนก่อน เออถือแล้วรอมันหมุนโอ้ยลมแรงมากเลยเดี๋ยวมันเบไกลอ่ะ <laughs> ลมมันพัดไงลูก
ถ้าเล่นไม่เป็นเพื่อนๆเล่นแบบนี้ได้นะคะ
แล้ววิ่งเอาเหรอ มันบินได้นะ
แต่ไม่ต้องหนัก
เอาลองปล่อยให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง
ให้พ่อเก็บให้เลยนะ ไม่ได้เดี๋ยวมันฉันปรับ
เดี๋ยวรอรอลมเบาก่อนรอลมเบาก่อนถือไว้ก่อนรอลมเบาก่อน แล้วปล่อยก่อนปล่อยตรงๆนะเวลาทำม้าตรงๆนะคะ
ไปแล้วนะ
เอาปล่อยเลยโอ้ต้องปล่อยดีๆเอาใหม่อีกรอบลูกปิดแล้วเปิดใหม่ ทำอะไร
ให้ไม้อยู่ในการเพิ่มพลังค่ะ
เพิ่มพลังยังไงอะลูก
เอาให้มันกินยากค่ะ
โอ้ยม้าเครื่องบินจะกินง่ายได้ยังไง เอาเราบินอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆว่า อ่าจะไปซื้อมาเล่นแล้วจะสนุกแค่ไหนเราต้องมาอธิบายเพื่อนๆฟังนะ เอาบินให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงค่ะลูก
ว่าให้พ่อทำให้เดี๋ยวตอนถ่ายให้
ว่ายน้องถือเลยเปิดเลยค่ะลูก
ไม่กล้า
เปิดแล้วถือแบบนั้นแหละถูกแล้วเออ
อ้าวพ่อ
แล้วหันหน้าไปทางนู้นเลยปล่อย นี่ เออแบตจะหมดแล้วบินไม่ไหวแล้ว ล่วงไปแล้ว มาเก็บหน่อย
ไอ้ยูนิคอร์นตกพื้น
โอเค อ้าว
ขอให้เพื่อนๆติดตามนะคะแต่คราวนี้นะมันเราไม่ได้เลยนะคะ
ทำไมนะทำไมถึงไม่ได้แล้วคะ
มันจะแบตหมดแล้วค่ะ
โอ้แล้วมันสนุกไหมคะ
สนุกค่ะแต่มัน เจ็บด้วยค่ะ
ถ้ามันโดนตัวเราจะเจ็บใช่ไหมต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะของหนูว่าไม่เป็นแผลเลย
นี่โดนปากด้วยใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ
ใช่
นี่ไงต้องระวังเอ้าสรุปแล้วของเล่นชิ้นนี้ถูกใจไหมคะ
ถูกได้
ถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อมาเล่นแล้วเราต้องแนะนำเพื่อนว่ายังไงดี
แนะนำว่าให้ผู้ใหญ่คอยดูแลเพราะว่ามันอาจจะเป็นบาดแผลก็ได้นะคะถ้าโดนนะคะมันจะเป็นแผลได้นะคะ
โอ้เราบอกเพื่อนๆด้วยว่าฝากกดอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กด กด
subscribe ด้วยนะคะ
โอเคฝากด้วยกับรายการรายการอะไรนะนะ
รายการนาตองทีวี
นาตองรีวิว
นาตองรีวิว
คลิปแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละอ้าวบ๊ายบายเพื่อนๆบ๊ายบายปิดคลิปเลย
บ๊ายบา ย